เนี่ยเป็นแพ็กเกจจาก ฮ่องกงครับ คือ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นแพ็กเกจอะไรนะครับ เพราะว่า รู้สึก ไม่ได้สั่งนะแต่ว่าได้มานะครับ และเป็นชื่อผมด้วยซึ่งแปลกๆนะฮะ เขาอยากจะให้อะไรผมหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะครับไกลแล้วครับลุ้นครับ ลุ้นว่าจะได้อะไรนะฮะ คือผมก็ไม่มีบอกเลยนะครับว่าส่งมาจากไหนนะฮะหมายถึงแบบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ย จริงเหรอ แกเหรอเนี่ย เฮ้ย ไอเชี่ยจริงเหรอ ว้าวโอ้ขอบคุณแกนะครับที่ส่งมาครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าวขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ I love you แกนโอ้โห thank you for sending me this นะครับ ว้าวเซอร์ไพรส์มากเลยครับคือไม่รู้เลยครับว่าจะได้มานะครับ แกะเลยแล้วกันนะฮะ คือแบบว่า อยากจะบอกว่า ส่งมาช้าเกินไปนะครับเพราะว่านี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เอานี่จอดับอ๋อไม่ดับนะฮะอันนี้ครับ อันนี้คือ แกน แอร์เฉยๆนะครับที่ผมเป็น mod เป็น magnetic นะครับ และนี่ผมก็ได้มันมานะครับ แกนแอร์ Ultimate ปะน่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่นะครับเป็นแกน Ultimate Magnetic ด้วยหรือเปล่าต้องใช่แล้วล่ะ นะฮะงงมากเลยฮะงงตรงที่ ทำไมเฮ้ย โห ว้าว เฮ้ยดีอ่ะ ดีกว่าตัวแอร์เฉยๆนะครับ เพราะว่า มันเบากว่าแล้วก็ใช้แรงน้อยกว่าแล้วนี่โอ้โห สีม่วง ว้าอันนี้ผมใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยคือเหมือนกับ โอ้ เจ๋งว่ะ คือ พูดไงดีมันแบบ มันใช้แรงน้อยกว่าบวกกับ พอมันสามารถใช้ความสามารถของ เกสสีม่วงเนี่ย แบบที่แบบ ใช้มันไม่ค่อย stable อะแต่พอมี magnet แล้วแบบ มัน stable ขึ้นอะ คือผมจากที่ผมลองคือมันเป็น แกนแอร์ Ultimate ใช่ไหมมันจะแบบ ลองกับสีม่วงอะนะเกสสีม่วงมันจะแบบ ไม่ค่อย stable เท่าอะนะฮะคือไม่รู้ว่าแม่เหล็กผมมันแรงไม่พอหรือไง คือนี้มัน ไม่รู้แรงแม่เหล็กเขาอะเดี๋ยวอยู่ไหนละอยู่นี่นะครับ คือแม่เหล็กเบากว่าผมอีกครับแต่ว่า เหมือนกับเพราะว่าเป็น Air Ultimate ไงมันเบากว่าใช้แรงน้อยกว่าคงทำนองนั้นมั้ง ไม่รู้สิหรือข้างในคงดีกว่าครับ เนี่ยครับ สุดยอดครับ ว้าว เทียบ อู้สุดยอดชอบเลย ในสุดเรา <laughs> ตอนนี้คือจริงๆ มันว่ะขอบคุณครับเดี๋ยว คิดว่าลูกนี้นะผมจะใช้ตอนไป แข่งในงานหน้านะครับก็สามารถติดตามได้ช่องนี้เลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยถ้าอยากเจออะไรแปลกๆนะฮะอันนี้ก็ <laughs> ไอ้ magnetic แกน แอร์เฉยๆนะครับยังเดี๋ยวจะคลิปจะตามมานะครับ ไม่รู้มาก่อนหรือมาหลังนะคลิปนี้นะแต่เดี๋ยวจะตามมานะครับบอกจะแบบดีแค่ไหนแต่จริงๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้เนี่ยคือบอกเลยเนี่ยว่าแบบ ความแตกต่างคือยังไงนะฮะ คือแบบทำนองว่า เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมไขหลวมไหมอันนี้มันนี่ขนาดไม่หลวมนะครับอันนี้เป็น Ultimate นะนี่ไขไม่หลวมนะอันนี้ผมไขหลวมมาก ดูดิ มันยังแบบใช้แรงเยอะกว่าแบบสุดยอดอะ ยอมใจนะฮะ ผมมีโปรเจกต์นี้นะครับถ้าใครสนใจ พวก คิว magnetic cube นะฮะสามารถ อาจจะ <laughs> ถ้ามีเวลาว่างผมอาจจะ ทำให้ได้นะครับเป็นจะมีค่าแรงนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อแบบ ยังไงดี ถ้าใครแบบ ไม่รู้จะทำยังไงหรืออาจจะแบบโอ้เวลาไม่ค่อยว่างหรือว่าขี้เกียจทำนะฮะสามารถ มาบอกผมได้นะครับผมจะทำให้แล้วก็มีค่าแรงนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ นะ นี่บอกเฉยๆก็ไม่ต้องก็ได้ผมก็ไม่ทำก็ได้นะฮะว่างก็ดีนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับ ขอบคุณแกนอีกรอบนะครับจุ๊บๆบาย